กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันฟ้าใสกับเกม Line Rangers นะครับก็วันนี้นะครับผมผมก็จะมานำเสนอตัวนี้นะครับก็คือตัวของลูกสาวเจ้าเมืองโลอาเอลิสนะครับผมซึ่งก็ผมจับมาได้ประมาณสองวันแล้วนะครับก็คือเมื่อวันมะรืนนะครับผมซึ่งเมื่อวานนี้ผมตั้งใจว่าผมจะได้ทำคลิปนะครับแต่ว่าบังเอิญติดธุระนิดหน่อยนะครับผมก็เลยไม่ได้มาทำคลิปนั่นเองนะครับก็วันนี้ก็จะผมก็จะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับ ถึงจะจับช้าไปหน่อยแต่ว่ายังไงก็ฝากคุณผู้ชมช่วยช่วยให้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมก็เริ่มต้นเลยนะครับก็เป็น Ranger ธาตุไฟนะครับผมสายว่องไวนะใช้แร่เต็มๆนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย cooldown นะครับอยู่ที่เก้าวินาทีความเร็วในการโจมตีเร็วนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ก็เร็วเช่นกันนะครับผมมาดูที่รายละเอียดกันนะครับค่าพลังโจมตีในเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนี้นะครับของร่างอันต้าอยู่ที่ เจ็ดแสน กับอีก สี่พัน นะครับส่วนของพลังชีวิตนะครับจะอยู่ที่ สองล้านเก้าแสน นะครับในร่างนี้ถือว่าอาจจะยังไม่ได้ค่าเลือดสูงมากเท่าไหร่นะครับแต่ถือว่าพอไปได้อยู่นั่นเองนะครับผมความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยสิบสี่ระยะโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับถือว่าไม่ห่างจากตัวจระเข้มากมายนะครับผมเพราะว่าตัวจระเข้เนี่ยบอสจระเข้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบอันนี้ห่างไปแค่สามสิบเท่านั้นนะครับระยะสเปซไม่มีนะครับเนื่องจากว่าไม่ใช่สายไหวพริบนะครับอัตราติด critical นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรงโจมตี critical สามร้อยอัตราการหลบหลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการหลบ skill นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้าน skill ศูนย์นะครับเนื่องจากว่าเป็นสายว่องไวไม่มีให้อยู่แล้วนะครับยกเว้นแต่ทางระบบจะขึ้นมาให้นะครับ cooldown ก็อย่างที่บอกไปนะผมคือเก้าวินาทีนะครับมาพูดถึง skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สองกันนะผมเริ่มจากที่ skill ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับโจมตีสุดกำลังนะครับฟันโจมตีอย่างรุนแรงสร้างผลลัพธ์ด้านลบแก่ศัตรูยกเลิกผลลัพธ์ด้านผลลัพธ์อมตะของศัตรูนะผมยกเลิกนะครับส่วนอันที่สองก็คือสร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับอันที่สามทำให้ศัตรูชะงักห้าวินาทีแล้วก็ต่อด้วยเคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลังนะครับซึ่งหลายๆท่านก็คงจะนึกถึงตัวของเซตโชมารูนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวของ Black อาร์ เอ็กซ์ นะครับซึ่ง Black อาร์ เอ็กซ์ จริงๆแล้วเท่าที่ผมมองนะครับเขาไม่ได้ชะงักนะครับแต่ว่าตัวที่ชะงักจริงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวของเซตโชมารูนั่นเองนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูกันได้นะผมลองไปดูที่ตัวเขาเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการชะงักอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีการกระเด็นการเคลื่อนย้ายไปแนวหลังนะครับ ก็ถือว่าดีประมาณนึงนะครับผม ส่วนระยะนะครับก็จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ จุด ถือว่าก็น่าพอสมควรนะผม แต่ว่าถ้ามันจะใกล้อีกหน่อยนะผมจะดีมากๆเลยนะครับอ๋อจริงๆมันก็ในระยะอยู่แล้วนะครับผม ในระยะ สามร้อยหกสิบ ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยรวมถึงตัวของ พวกอินุยาชาอะไรพวกนั่งหน้าทั้งหลายนะผม แต่ว่าตัวที่จะไม่โดนจริงๆ เท่าที่ผมเดาได้นะครับ ก็ น่าจะไม่ค่อยมีนะครับผม เพราะว่าโดยมากแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่พวกสายไหวพริบนะครับผมจะโดนเกือบหมดเลยนะครับ ถ้าอย่างเป็นเจสสิก้าอาเทนาเนี่ยน่าจะรอดนะครับผม เพราะว่าเขาอยู่ระยะประมาณ สี่ร้อย นะครับ ส่วนตัวของดาวินชีเนี่ย แซลลี่ดาวินชีจะอยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยห้าสิบ นะครับผม โดยประมาณนี้นะครับ ยังไงก็โดนแน่ๆครับผม ส่วนความเป็นไปได้ที่จะโดนที่จะโดนรับผล skill นี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ส่วน cooldown เจ็ด วินาที เรียกได้ว่าเร็วพอสมควรนะครับผมสำหรับ skill แรกนะครับ ถ้าเทียบกับตัวธรรมดาทั่วๆไปนะผมก็จะอยู่ประมาณ สิบสอง วินะครับ ไปที่ skill สองกันต่อเลยนะครับผม ดีใจสุดๆเลยนะครับ กระโดดโลดเต้นและ เพราะความ เพราะรู้สึกมีความสุขนะครับผม สร้างผลลัพธ์ด้านบวกแก่พรรคพวกนะครับ เปลี่ยนจากการโจมตีเป็นการโจมตีในพื้นที่แทนนะครับผม เป็นเวลา สิบ วินะครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนโจมตีคลินั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที ระยะของ skill นะครับจะอยู่ที่ สามร้อย จุดนะครับผม เพราะว่าเป็นการ buff พวกเพื่อนนั่นเองนะครับ ส่วนความเป็นไปได้ที่จะติด skill นี้และได้รับผล skill ที่แบบว่าชัดเจนนะครับผมอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ส่วน cooldown สลับกันนะครับผม จะกลายเป็นอยู่ที่ สิบสอง วิแทนนะครับ เนื่องจากว่า skill นี้อาจจะสำหรับผมนะผมถ้าเป็น skill buff เนี่ยเขาน่าจะแบบว่า ไม่ค่อยได้ให้เยอะมากเท่าไหร่นะผมโดยจะเอ้ยไม่ได้ลดน้อยเท่าเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น สิบสอง วินะครับผม ถ้าลดลงมาเหลือประมาณ เจ็ดถึงแปด วินี่เนี่ยน่าจะแบบว่าจะดีมากๆเลยนะครับ อ้อลืมบอกไปนะผม อันนี้คือ ไอ ดี หลักนะสำหรับ ไอ ดี รองที่ผมทำคลิปไปแล้วนั้นนี่ผมถือว่าเป็น ไอ ดี รองนะครับ เนื่องจากว่า ไอ ดี รองกับ ไอ ดี หลักเนี่ยผมจะแยกกันกันอยู่นะครับผม <coughs> ส่วนความสามารถนี้นะครับผมก็คือจะเพิ่มพลังชีวิตตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไปนะครับผมก็คือ สอง ตัว หนึ่งร้อยสิบ นะครับ สาม ตัว สาม หนึ่งร้อยสิบห้า สี่ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ ห้า ตัว หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวไปทดสอบตัวกันเลยนะครับผมในด่านของ stage หลักนะครับ อ๋อลืมบอกเกียร์ไปครับผม หลายท่านอาจสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงใส่เกียร์ธาตุไม้นะครับ ก็บอกไว้เลยครับผม ผมเน้นที่พลังโจมตีนะครับ มี cooldown อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับผม ในการที่ผมใส่เกียร์นี้มานะผมก็คือระยะ cooldown มันลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนต้านเนี่ย อาจจะมีผลในบางส่วนนะครับผมที่ผมมองเอาไว้นะครับ ส่วนค่าพลังชีวิตเนี่ย จริงๆก็ต้องการนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเกียร์ทั้งหมดของเคนดามะนะครับผมที่ผมมีอยู่นะครับ ผมใส่ให้ครบทุกตัวหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์เป็นชิ้นอื่นได้นะครับ ส่วนตัวของเอเลนผมเอาออกนะครับ แล้วผมก็นำตัวเอริสมาใส่แทนนั่นเองนะครับผม <coughs> เกียร์ก็เลยไปอยู่ที่เอริสแทนนะครับ เปลี่ยนจากของตัว เอเลนมาใช้นะครับผม ส่วนชิ้นที่สองนะครับ ผมก็เน้นไปที่ค่าเลือดนะครับ แล้วก็ต้าน และที่สำคัญก็คือผมลด ลดแร่ลงไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนอันนี้นะครับที่ผมใส่เพราะว่าผมต้องการให้เขาหลบหลีก critical นั่นเองนะครับ ก็เลย ใส่มาและเป็นค่าที่สูงสุดด้วยนะครับ ก็คือ ห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมากๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวอักษรสีทองด้วยนะครับผม หรือว่าสีเหลืองนั่นเองนะครับ อัตราการหลบ skill ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าพลังชีวิตนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้พูดถึงนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้เด่นนะครับ เด่นที่หลบกับ หลบหลีกนะครับผม และจากที่ทดลองมานะครับ เมื่อวานนี้ที่ผมทดลองด้วยตัวเองก็คือ ยืนทนมากนะครับ แล้วก็ถึกด้วย เดี๋ยวทดลองตัวกันครับผม อันนี้จะไปทดลองที่ สามร้อยเก้าสิบหก แทนนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเองผมยังไม่ได้ทำแม็กนะครับ มันก็เลยอาจจะมีปัญหาหน่อยนะครับผม อันนี้นะครับผมเอาไว้ที่ลายที่ด้านซ้ายสุดเลยนะครับผม ก็ออกไปแล้วนะครับ อ่าเอาให้ดูน่ารักน่ารักหน่อยนะครับผม อ่า มาแล้วนะครับ ตัวของเขาเองไม่ใช่ตัวใช้ skill หน้าป้อมนะครับ เนื่องด้วยผมไม่ได้ใส่กระเป๋าให้เขานั่นเองนะครับผม มันก็เลยอาจจะออก skill ช้านิดนึงนะครับ อันนี้นะครับผม เป็น skill แรกนะครับ ที่ผลักกระเด็นแล้วก็หายไปเลยนะครับ คือถ้าพลังชีวิตเขายังมีอยู่นะครับผม เขาก็จะกระเด็นไปด้านหลังนะครับ แต่ว่าถ้าร่างกายของเขานะผม เลือดมีไม่พอนะครับ ก็จะหายไปเลยนั่นเองนะครับผม อ่ะอ้อ skill ที่สองเป็น skill หน้าป้อมนะครับ ขอโทษด้วยนะครับผมที่เมื่อสักครู่พูดไม่จบนะครับ ก็คืออาจจะพูดผิดด้วยนะครับ ก็คือ skill แรกไม่ได้ออกหน้าป้อม แต่ skill สองออกหน้าป้อมนะครับผม เพราะว่าเขาบวกความเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวไปทดสอบตัวกันเลยนะครับผมที่ พี วี พี เลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่หลังจากที่ทดลองตัวแล้วนะครับผมถือว่าใช้ได้ผลดีนะครับ แล้วก็ จากที่ดูมาทั้งหมดนะผมทีมที่มาตีผมนะครับ โดยมากแล้วจะเป็นทีมที่ เป็นทีม สายธาตุไม้เป็นหลักเลยนะครับผมธาตุไม้กับสายไหวพริบเนี่ยซึ่งมาเจอกับทีมของผมนะครับที่มีซาเอบะเรียวด้วยนะครับผมค่อนข้างจะโหดมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูทีมนี้กันครับผมว่าจะว่าผมจะแพ้หรือเปล่านะ เพราะว่าทีมนี้ตัดแร่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีเพิ่มแร่อีกสองตัว ตัดแร่มีห้าตัวนะครับ เดี๋ยวไปทดลองตัวกันครับผมว่าจะไปรอดหรือเปล่านะ ส่วนเอลิสผมเอาไว้ที่ทีมสองนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเอาไว้ทีมแรกเนี่ย ผมจะไม่สามารถใช้ลำนำเย้ายวนของ คาริสได้นั่นเองนะครับผม แต่เดี๋ยวอีกไม่นานผมอาจจะพิจารณาใหม่นะครับ เนื่องจากว่าถ้าสมมติเกิดว่าธาตุไฟใช้ดี ผมอาจจะเปลี่ยนไป ที่หน้าหลักแทนนะครับผมก็คือไอ หน้า เอ นะครับผม อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ได้พูดมาหลายวันนะครับผม สังเกตนะครับผม ว่าของผมเนี่ยจะออกตัวไวมากๆนะครับ เพราะว่าผมกดเร็ว หลายครั้งนะผมที่ผมไปเจอมานะครับ ก็คือหลายๆท่านเนี่ยที่มาตีผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนไทย สาเหตุหลักที่แพ้ผมเลยนะครับผมก็คือเขา ชะล่าใจในการกดออกตัวนะครับ คือถ้าผมเห็นว่าท่าไม่ดีเมื่อไหร่นะผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนวิธีการต่อสู้ทันทีนะครับผมก็คือ ไปใช้พายุแทนนะครับ ตอนนี้ก็ให้เจสสิก้าออกลงไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเจสสิก้าเขาเนี่ย อุ้ยไม่ไหวแล้วนะครับขออนุญาตใช้แทนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าการตัดแร่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผม ทีมของผมนะครับก็คือถ้าจะสู้กับทีมที่ตัดแร่เยอะๆนะครับก็คือมีทางเดียวก็คือ ต้องใช้พายุด้วยนะครับ ไม่ใช้พายุร่วมไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าทีมของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวโคนี่สล็อตนะครับผมซึ่งโคนี่สล็อตเนี่ยสำหรับผมแล้วถือว่าเป็นอันตรายมากๆนะครับ แต่ว่าถ้ามีอยู่ในทีมจะดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า เขาจะดันศัตรูออกไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ทำสตันฝั่งศัตรูได้ด้วย สำหรับใครที่แบบว่าคิดว่าแน่จริงนะครับผมจะไม่ ไม่ใช้ไอเทมเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้า ไม่ได้ใช้ไอเทมแล้วดันแพ้เนี่ยผมอันนี้จะน่าอายมากกว่านะส่วนของผมผมไม่ผม no limit ครับผมก็คือใช้ไม่อั้นนะครับมี มีไอเทมเท่าไหร่ใช้ให้หมดนะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่หวงของเลยนะเพราะว่า ถ้าเราแพ้นะครับผมมันจะน่าอายยิ่งกว่านะ อันนี้นะครับผมก็คือคนไทยนะครับที่มาตีผมแล้วก็แพ้เพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะผมก็คือธาตุไม้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ไหวพริบค่อนข้างเยอะเกินไปนะครับผม อ่ะให้ดูทีมนิดนึงครับก็คือเขาใส่มา แนวนี้นะครับผมไทกะนะครับไม่ว่าจะเป็นดัตนะครับมีดาวินชี มีเจมมืดนะครับ อุ้ยขอโทษครับผม อันนี้นะครับก็มีตัวของ ลูเดียสนะครับแล้วก็มีตัวของคิงซึ่งบอกได้คำเดียวครับว่าไหวพริบทั้งนั้นเลยนะ เปอร์เซ็นต์ที่ผมชนะก็เลยสูงขึ้นนั่นเองนะครับ คนไทยผ่านไปเลยนะครับผม โดยมากนะครับถ้าเจอคนไทยแล้วจะเจออยู่เรื่อยๆนะครับผมเจอจนเกลียดขี้หน้านะครับ <laughs> คือไอ้ไอ้เจอไม่เท่าไหร่แล้วครับผมแต่คือผมต้องเสียเงิน หนึ่งพัน ทุกๆรอบในการเจอคนไทยทุกรอบผมก็ต้องดีหนีนะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่ชอบเพราะอยากตีนะครับผมแต่ไม่ชอบเพราะว่าจะมาทำไมเยอะแยะนะครับเวลาผมอยากแจกแต้มไม่ออกมาเลยนะครับผม เวลาอยากแจกอยากแจกแต้มเนี่ยไม่ออกนะแต่มาออกไอ้ตอนที่เรากำลังจะเลื่อนหาศัตรูที่เราจะตีนี่แหละครับ ตัวตัดแร่นะครับผมทีมนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับแล้วก็มีตัวเพิ่มอ่ะไม่ใช่ตัวเพิ่มนะครับผมตัวสตันนะครับสำหรับสตันคูลดาวน์นะครับผมหนึ่งตัวนะครับ ตัวเพิ่มแร่หนึ่งตัวก็เดี๋ยวไปทดลองตัวกันเลยนะครับผมว่าจะไปรอดหรือเปล่านะ <coughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้รีวิวตัวละครเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากว่าผมคิดอะไรไม่ออกนะผมก็เลยหายไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะผมว่าทำไมผมหายไปบ่อยนะครับผมอันนี้ไม่ต้องแปลกใจแล้วนะครับว่าคือผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีนะผม พูดตรงๆครับว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับผมเนื่องจากว่าตัวผมเองไม่มีตัวละครใหม่นะครับผมก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับ จะย้อนดูตัวจะย้อนให้ทำละครตัวใหม่ๆนะผมก็คงทำไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าไม่มีผู้ชมขอร้องเข้ามานะผมหรือว่าไม่มีการเรียกเข้ามานะผมผมก็เลยไม่กล้าทำนั่นเองนะครับ สังเกตดูนะผมตัวตัดแร่เนี่ยมีเยอะนะครับแต่ว่า เหมือนใช้งานไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าผมก็เพิ่มแร่ของตัวเองเหมือนกันนะครับแร่ของทางนู้นเขาก็เลยเล่นผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผม บวกกับตัวของเอลิสนะครับผมที่ผลักศัตรูไปแนวหลังด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นนั่นเองครับผม อันนี้นะครับ สาเหตุนะครับผมที่ตัวเอลิสตายยากนะครับผมก็คือ ผมใส่เข็มขัดน้ำตาเกียรติยศเข้าไปนะครับ บวกไปอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการหลบคีนะครับ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูแวบๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับผม ผมก็บอกไว้เป็นความรู้เลยนะครับผมว่าการที่เราใส่ค่าหลบหลีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันจะหลบค่า critical ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอกาสชนะมันจะเพิ่มสูงขึ้นทันทีนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะผม สำหรับท่านใดที่บอกว่าทำไมเราไม่ทำไมผมถึงไม่ใช้เกียร์เจ็ดดาวนะผม ตอบได้เลยนะครับว่าเกียร์หกดาวบางครั้งก็เทพกว่าเกียร์เจ็ดดาวนะครับผม เนื่องจากว่าเขาจะมีความเทพเฉพาะส่วนตัวของเขาเท่านั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมพูดตรงๆเลยครับว่าเพราะผมไม่มีเกียร์เจ็ดดาวนั่นเองนะครับผม ผมเลยพูดแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามีเกียร์เจ็ดดาวแล้วมีค่าหลบหลีกด้วยเนี่ย อันนี้หายากมากนะครับ วงเล็บจบจับไม่ได้นะผมไม่ใช่จบนะครับ จับไม่ได้นะครับผม พูดตรงๆเลยว่าพูดแบบไม่อายเลยนะผมคือจับไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็เลยพูดแบบหน้าหน้ามึนๆอย่างนี้แหละครับ ก็ มันคือจับไม่ได้นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ ผมไม่มีปัจจัยเรื่องเงินเพียงพอนะผมที่จะเอาเงินไปสุ่มเกียร์นั่นเองนะครับ สุ่มได้แค่ตัวเท่านั้นนะครับผม ส่วนคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่ชอบใจนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ฝากกด กระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เพื่อที่ว่าพอผมทำคลิปเสร็จปุ๊บนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้ชมทันทีนั่นเองนะครับ ส่วนท่านใดที่มี อยากขอคำปรึกษานะผมก็สามารถที่จะถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมอ่านเมื่อไหร่ผมก็จะรีบตอบให้ไวที่สุดเลยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วจ้า ขอบคุณครับสำหรับการรับชม บ๊ายบาย